สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เอ่อหนูชื่อนางสาวเสาวลักษณ์แสนคุณค่ะ มาจากโรงเรียนสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ
อ๋อ เป็นคนสกลนครค่ะขอถามได้ไหมคะว่าทราบข่าวได้ยังไงคะ
เอ่อคุณครูเพิ่นทราบแล้วก็ติดต่อให้ค่ะ
ติดต่อให้แล้วก็มีการกรอกมาที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เชิญตรงกลางได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ขอเชิญพบกับนางสาวสาวรักษ์แสนคุณได้เลยค่ะ
งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียวมีเธอคล้องเกี่ยวก้อยเดิน แต่ปีนี้มันดูเขินเขินไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวานใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจีเศร้าเศร้าแต่เราคนเดียวขาดคู่เดินเที่ยว เดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้มองเห็นลิเกร้องจีบกันอยู่จูจีฉันต้องหลับตาปีคิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลายเคยเคล้าคลอกันชิงช้าสวรรค์ก็มีโถค่ำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกายปิดทองพร ดูใจให้หาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมาร่วมปิดทอง เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็มี โถค่ำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมาร่วม ปิดทอง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะเป็นลำดับที่แปดนะคะขอเชิญเด็กหญิงวันนิสาดีหลายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงวนิสาดีหลายค่ะ
ตรงกลาง วันนี้จะมาในบทเพลงอะไรคะ
สาวเพชรบุรีค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับเด็กหญิงวันนิสาดีหลายได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปด้วยนะคะ เชิญตรงกลางเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงอาริยาทุมวันค่ะ
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไร
สาวเพชรบุรีค่ะ
พร้อมไหม เซ็นไหม เต็มเต็มที่เต็มที่เลยนะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ
พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับเด็กหญิงอาริยาทุ่มวันกันได้เลยค่ะ
กระโจมทอง ไงมีสอ งใจ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่า
เชิญตรงกลางได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อนายกฤษฎากรดวงพิมพ์ครับ
ค่ะวันนี้จะมาด้วยบทเพลงอะไรคะ
อ่าบทเพลงของพี่มนต์แคนแก่นคูนครับที่มีชื่อว่านางไอ่ของอายครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วค่ะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ชื่อเด็กหญิงเกษรินแก้วมะค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมาในบทเพลงอะไรคะ
แฟนเก่ากับใจค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมมากอยู่ค่ะ
<laughs> พร้อมมากอยู่ค่ะ โอเคค่ะ ไปฟังเสียงของ